ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะวันนี้ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง เป็นไพ่ข้อความแต่ว่าก่อนอื่นเลย เราต้องขอเปิดไพ่ทาโร่ในการเช็คดูพลังงานของเขาก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้คู่กรณีของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย คู่กรณีของคุณนะคะเป็นไงบ้าง อุ๊ปส์ล่วง อืม ขอเช็คพลังงานหน่อยค่ะ โอเค มา โอเค Eight of Pentacles Upright นะคะ Upright เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะขอดูงานก่อน คุณขาแป๊บนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเสร็จเราค่อยว่ากัน งานบางทีคนเรามันก็ไม่อ่านรายละเอียดเนาะอ่า Nine of Pentacles Reverse คุณคะดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยอยากให้คุณ อยู่แบบนี้สักเท่าไหร่บอกเลย อยู่แบบนี้ไม่รู้แบบไหนนะ <laughs> อ่ะแล้วก็ Four of Wands Reverse นะคะ เขาเป็นคนที่คุณพึ่งพาไม่ได้ ตอนนี้เขารู้ตัวดีแล้วก็ดูเหมือนว่า เอาใหม่ดีกว่า ค่ะมาเช็คพลังงานของเขาก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ข้อความกันทีหลังนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้นะคะ ปุ๊บพลังงานเป็นไงบ้าง ไหนๆก็ออกมาแล้วให้เขาออกมาเลยนะคะ มา อู Six of Swords นะคะ จะไปไหนก็ไม่รู้นะ เออ Six of Swords หรืออาจจะพยายาม move on อยู่ก็ได้นะคะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะคะ The High Priestess นะคะ ตึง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  <laughs> ดูเหมือนอยากจะโผล่มาในฝันของคุณด้วยมั้ง อืม แล้วก็ Two of Wands Reverse ค่ะ เหมือนจะพยายามตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ Ace of Cups Reverse จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะเริ่มต้นใหม่หรือจะยังไงดี ว่างั้น แล้วก็ Nine of Wands Reverse นะคะ พลังงานดูไม่ค่อยโอเคเลย ดูเหนื่อยๆ ดูล้าๆ แต่ก็หมกมุ่นเรื่องคุณอยู่นะ The Devil ค่ะ The Devil ค่ะ แล้วก็ Strength Upright ต่อจ้า แล้วก็ Four of Wands Reverse นะคะ คุณค่ะดูเหมือนคนคนนี้จะหมกมุ่งเรื่องคุณมากเลย หมกมุ่นเรื่องที่จะคบกับคุณไปต่อเรื่อยๆนะคะ โอ้โห คุณค่ะความเครียดนี่แบบพุ่งกระฉูดเลยค่ะ Nine of Swords Upright ว้าว เครียดมากเลย อ่ะ แล้วก็ Seven of Cups Upright ค่ะ คุณขา ไม่รู้ไปเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ ไม่แน่ใจว่าคุยกันอยู่ไหม เราคิดว่าคงยังอะตอนนี้แต่ที่แน่ๆเลย เขาหมกมุ่นเรื่องคุณมากๆ คุณคะ เขากำลังลังเลอยู่ระหว่างมาง้อขอคืนดี หรือว่าจะ move on ดีนะตอนนี้ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ประเด็นเลยคือน้ำหนักมันมาโผล่ลงตรงที่ อยากจะไปต่อกับคุณ เพราะดูเหมือนเขายังไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกจริง ๆ ของเขาเลย เหมือนแบบอารมณ์เหมือนทีเล่นทีจริง เหมือนดูแบบ test water ก็คือลองดูว่า ทดสอบดูว่าสิ่งที่มันเป็นไปคือคุณจะชอบเขาหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้เราอธิบายไม่ถูกแต่เราคิดว่าคุณรู้แหละ ดังนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้พลังงานของคนคนนี้มีแต่ความเครียดทั้งนั้นเลย แล้วก็เครียดจัดมากๆด้วย ซึ่งอย่างที่บอกไปเราไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่เท่าที่ดูก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นักเนาะ ประเด็นเลยคือคนคนนี้กำลังสร้างกำลังใจแล้วก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ณตอนนี้เลยดราม่าเยอะมากคุณขาเราคิดว่าเขาคงกลัวว่าคนอื่นจะมาเอาคุณไปด้วยแหละเพราะดูท่าทางแล้ว เขาคิดว่าตัวคุณมีตัวเลือกเยอะนะคะ เราขอเปิดไพ่ดีกว่า แล้วก็อาจจะคิดว่าคุณจะไม่เลือกเขา Knight of Swords ค่ะ การสื่อสารอยากคุยด้วยอยู่นะ อยากติดต่อสื่อสารมาหาอยู่เหมือนกันแหละ แล้วก็ Page of Cups Reverse แต่ก็ไม่กล้า <laughs> ไม่รู้ว่าจะคุยแบบไหนดี ในลักษณะที่ว่าคนชอบกัน ว้าว คุณค่ะเขาชอบคุณจริงๆนะเนี่ย แต่เขาไม่กล้าแสดงออกเลยอะ แล้วเท่าที่ดูคือน่าจะอายุห่างกันค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ คุณน่าจะโตกว่าเขาแล้วล่ะ เพราะเท่าที่ดูพลังงานเขายังเด็กมากๆเลยเนาะ เอางี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ข้อความดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงต่อไปเนาะ แล้วถ้าเกิดมีอะไรขัดข้องตรงไหนเราค่อยมา clarify ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ มาดูกันเลยว่าคนนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างในตอนนี้นะคะ มีอะไรอยากจะบอกเขาบ้างเอ่ย อุ๊บอุ๊บหล่นค่ะ ดูพลังงานแบบไม่มีสมาธิเลย ดูชีวิตไม่ค่อย happy เท่าไหร่ อ่ามา อ่า โอเคเขาบอกค่อยเป็นค่อยไป นั่นหมายความว่าคนคนนี้ต้องการเวลาเพื่อที่จะไปทำอะไรในชีวิตอยู่นะคะ เงินทองอาจจะยังไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่สามารถคาดเดาได้เนาะ อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าที่จะได้รับความรักจากคุณ นั่นแหละเราคิดว่าสถานะทางสังคมคงต่างกันด้วยนะคะ อ่า โอเค แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะรับมือกับความรู้สึกของเขาได้เลยในขณะนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกด้านไหนเดี๋ยว เราค่อยมา clarify ไพ่แล้วก็รวบรัดตัดตอนอ่านไปทีเดียวพร้อมๆกันด้วยเนาะ ไว้ คุณจำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเขาอยากมาโผล่ในฝันของคุณ แล้วอันเนี้ยเขาฝันถึงคุณด้วยนะ อาจจะเป็นฝันกลางวันและก็ฝันจริงๆที่เป็นการนอนหลับด้วยนะคะ โอ้ เพราะเท่าที่ดูมันมีเรื่องแต่งงาน อาจจะอยากแต่งงานกับคุณก็ได้นะจินตนาการไปเรื่อยเปื่อย อ่ะ แล้วเขาก็ อยากที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆได้ดีกว่านี้ เราคิดว่าเขาคงทำนิสัยไม่น่ารักใส่คุณนะ แล้วทำไมไม่ขอโทษล่ะคะ การขอโทษมันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ อ่ะ แล้วเขาก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นคนที่จำเป็นต่อชีวิตของคุณได้นะคะ ว้าว มันยังไงอ่ะ จำเป็นต่อชีวิตของคุณคือยังไงล่ะ ใช่ไหม เขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขามันมีความเชื่อมโยงกันในบางสิ่งบางอย่างที่มันดูน่าอัศจรรย์ใจมากๆเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้นะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าเหมือนแบบสามารถสื่อกันได้อะ เราเคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันนะคุณกินอาหารแบบเดียวกันในเวลาเดียวกัน แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เออ แล้วก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลในวันเดียวกัน เวลาเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรร่วมกัน แล้วก็มีหลายๆอย่าง <laughs> เป็นอย่างนี้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้รู้สึกแบบนี้ค่ะ เพราะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเนาะ อืม เขาบอกว่าเขาก็แค่โกหกตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะสามารถลืมคุณได้ซึ่งลืมไม่ได้หรอก โกหกไปก็เท่านั้น เพราะคนมันชอบกันมันก็ชอบกันนั่นแหละ อ่ะ เขาพยายามทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ พยายามมากๆเลยในการที่จะปล่อยให้คุณเดินจากไปแล้วตัวเขาก็ move on จะทำได้เหรอ <laughs> เมื่อกี้ไพ่ยังขึ้นมาลังเลอยู่เลย ทั้งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่อันนี้ด้วยนะคะ ดูลังเลที่สุดในโลก แม่ ต่อจ้าเดี๋ยวขอสิบห้าใบแล้วกันเนาะ อันนี้แล้วเดี๋ยวเรามา clarify เพิ่มเติมด้วยนะคะ ต้องขยับพื้นที่เขาซะหน่อย อ่า เขาต้องการเวลาที่จะไปเยียวยาจิตใจตัวเองก่อน เพราะน่าจะไปเจอเหตุการณ์ที่ไม่โอเคมา คุณผิดหวังบางอย่างมา ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณเนาะ แต่อาจจะเอานิสัยเสียๆมาลงที่คุณก็เป็นได้ เพราะเราเห็นผู้ชายส่วนใหญ่ชอบทำนะ ผู้ชายค่ะ เวลาไปโมโหหรือไปอารมณ์หงุดหงิดจากที่อื่นมากรุณาอย่ามาลงที่ผู้หญิงนะคะ เราเห็นบ่อยๆที่มันเป็นแบบนี้ แล้วตัวเราเองเราก็เจอบ่อยๆด้วย ถ้าวันหนึ่งมันไม่มีผู้หญิงดีๆที่เขาคอยให้กำลังใจคุณน่ะ คุณจะไม่เหลืออะไรเลย เราบอกก่อน แล้วเราเห็นหลายๆคนที่เป็นผู้ชายมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ โอ้โห อีโก้รุนแรงมาก ไม่เอาแล้ว ไม่เอาอย่างงู้นอย่างนี้ปากอย่างดีเลย แต่ก็ยังมาดูคลิป เพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แอบมีอีโก้อยู่เงียบๆคนเดียวก็ได้มั้ง เนาะ อ่ะ มาต่อ ว้าว เขาบอกว่าเขาชอบคุณมากเลยนะคะ รักคุณด้วย แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าเขาจะต้องคอยวิ่งหนีคุณตลอดเลย ความรู้สึกมันอาจจะเยอะมั้งเราอาจจะกลัวใจตัวเองก็เป็นได้นะคะ อืม เขารู้นะว่าเราทั้งคู่เกิดมาเพื่อได้มาเจอกัน ครับ งั้นก็อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากสิ เขามีปัญหาเรื่องความเชื่อใจค่ะ ตามสไตล์คนราศีพิจิก กรกฎมีน แต่เดี๋ยวนี้เราเห็นทุกราศีแหละ ไม่ไว้ใจอะไรสักอย่างเพราะสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะเนาะ อ่า เขาอยากเจอคุณนะคะ ตัวเป็นๆเลย อยากเจอมากๆ เจอแล้วจะทำอะไรเขาปะเนี่ย แกไว้ใจได้ปะเนี่ยพลังงานเนี้ย ฮะ ไม่ใช่นะอยู่มาแตะอ่างลูกสาวเขานะเธอ <laughs> อ่ะ มานะคะ ว้าว เขาไม่รู้เลยว่ามันจะนานแค่ไหนในการที่จะเยียวยาหัวใจเขาเองนะคะ ทีนี้เราอยากรู้มากเลยว่าเขาไปเจออะไรมา เนาะ ไปดูไพ่ดีกว่านะคะว่าเขาไปเจอเหตุการณ์อะไรมาที่มันทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้ แล้วต้องไปจัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้มันหายดีก่อน เราคิดว่าเขาคงจะอยากมาง้อคุณอยู่หรอกคุณ อยากหน้าไพ่นะ แต่ดูพลังงานเขาก็บ้าๆบอๆ ไปประสาทเสียจากที่อื่นแล้วก็มาลงคนอื่นก็ไม่ใช่เรื่องไหมอะฮะ อ้าวแม่เป็นอะไรมาจ๊ะ อืม โอ้ The Moon Reverse จริงๆคุณก็รู้นะว่าเขาไปเจออะไรมา นะ คุณรู้ แต่เราอยากให้เขาพูดมากกว่า อ้าว แล้วก็โอเคค่ะ เรื่องเงินเรื่องทองนี่ล่ะ Ten of Pentacles Upright เขามีความใฝ่ฝันบางอย่างค่ะคุณ ผู้ชายส่วนมากเป็นอย่างนี้นะ อยากร่ำอยากรวยจะได้มีแฟนเป็นเรื่องเป็นราว อืม ไอตอนที่เมื่อก่อนน่ะ ตอนที่ยังไม่ได้จริงจังกับชีวิตมากนัก มีไม่มีก็คงจะมีไปเรื่อยอะนะ เงิน เอ้ยหมายถึงเงินมีไม่มีก็คงจะมีแฟนแหละ แต่พอมานะถึงจุดหนึ่งพอเขาโตขึ้นเนาะเขาก็อยากมีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวดังนั้นแล้ว คนคนนี้นะคะ อยากมีอะไรที่มันจริงจังกับคุณแล้ว นั่นแหละ Queen of Wands คุณค่ะ <laughs> เราถึงได้บอกไงว่าพลังงานนางดูแปลกๆ ระวังนะถ้ามาเจอกันระวังโดนแต้อ่างแน่ๆเนี่ย เพราะเขามองว่าคุณน่ะ โอ้โห เคมีมันได้สุดๆเลย เห็นแล้วสเปคคือเขาชอบรูปร่างหน้าตาคุณมากค่ะ ชอบมากๆคือสเปคที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนี้ต้องการแค่รูปร่างหน้าตานะคะ อย่างอื่นๆเขาก็ชอบด้วย ไม่งั้นเขาคงไม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณหรอกเนาะ เราก็อยากใช้ชีวิตที่มันจริงจังด้วยนะคะ มาทีนี้เรามาอ่านกัน เรามาขอสวมพลังงานเป็นบุคคลคนนี้ดีกว่านะคะ ในในฐานะมีเดียมหรือร่างทรงรับพลังงานนั่นเอง โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราอยากให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อน เพราะว่าในตอนนี้เลยอ่ะ เรากำลังทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วเราอยากมีทุกอย่างเพื่อเธอ เราอยากเป็นคนที่ดูแลเธอได้ เพราะว่าตอนนี้เราเหมือนเราจะยังไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็ทำ มันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราไร้ค่า เหมือนเราไม่คู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆจากเธอสักเท่าไหร่ แล้วประเด็นเลยคือนะ ตอนนี้เรามีความไม่สบายใจหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานของเราเองนี่แหละ ดังนั้นแล้วเราไม่ค่อยมีอารมณ์ที่อยากจะคุยกับใครสักเท่าไหร่ แล้วการที่เรามีความรู้สึกให้กับเธอ มันทำให้เราอ่อนไหว และมันก็ทำให้เราไม่สามารถรับมือกับความรู้สึกในหลายๆด้านที่มันรับเข้ามาในขณะนี้ แต่เธอรู้ไหม เวลาที่เราทำงานหรือเรากำลังทำอะไรสักอย่าง ความฝันของเรามีเธออยู่ในนั้นด้วย เราวางเธอไว้ในอนาคตของเราด้วยนะ หรือแม้แต่กระทั่งเรานอนหลับ เราก็ยังฝันถึงเธออยู่ เพราะว่าในหัวสมองของเราอะ ถึงแม้เราจะพยายามลืมเธอมากแค่ไหนก็ตาม แต่เราก็ลืมเธอไม่ได้อยู่ดี เราคิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราทำกับเธอมันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ แล้วเราก็คาดหวังว่าต่อไป เราจะสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาได้ดีกว่านี้ โดยที่ไม่ต้องเอาอะไรไปลงที่เธอทั้งๆที่เธอพยายามทำให้เรารู้สึกดีมากที่สุดแล้ว แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าวันหนึ่งเราจะสามารถเป็นคนที่จำเป็นต่อชีวิตของเธอได้ นั่นคือเป็นคนที่สามารถดูแลเธอ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอมีความสุขได้เหมือนกัน เรามีความรู้สึกบางอย่างที่มันแปลกประหลาดไประหว่างเราคือ หลายๆครั้งเราเรามีความรู้สึกเหมือนเราทั้งคู่สามารถสื่อสารกันได้โดยที่เราไม่ต้องพูดคุยกันเลย มันเหมือนเราคิดถึงเธอตลอดเวลา แล้วเราก็เหมือนเรารู้สึกว่าเธอเองเธอก็คิดถึงเราด้วยเช่นกัน แต่ไม่รู้ว่าเราจะคิดมากเกินไปหรือว่าเราจินตนาการมากเกินไปหรือไม่ แต่ที่แน่ๆมันคือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ แต่ณตอนนี้เลยนะ เราพยายาม พยายามอย่างสุดความสามารถเลย ที่จะปล่อยให้เธอเดินจากไปแล้วก็ move on ไปจากเธอซะ แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นแค่เรื่องหลอกลวงตัวเอง ที่เรามานั่งหลอกตัวเองไปวันๆว่าเราจะสามารถลืมเธอได้ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถลืมเธอได้เลย ดังนั้นแล้วสิ่งแรกๆเลยที่เราจะต้องทำคือ เราคิดว่าเราจะต้องไปจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ไปเยียวยาความรู้สึกของตัวเองซะก่อน จากเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอเลย แล้วเธอก็ไม่ได้มาทำอะไรให้เราเจ็บปวดด้วย แต่ตรงกันข้ามกันเธอกลับให้กำลังใจแล้วก็ทำทุกอย่างให้เรารู้สึกดีต่างหาก เพียงแต่ว่าเราเองต่างหากที่งี่เง่า เรารักเธอมากเลยเธอรู้หรือเปล่า แต่เราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าเราจะต้องคอยวิ่งหนีเธออยู่ตลอดเวลา หรือจริงๆเราอาจจะไม่ได้วิ่งหนีเธอก็ได้ สิ่งที่เรากำลังวิ่งหนีอาจจะเป็นความรู้สึกของตัวเองที่เราพยายามปกปิดมันไว้ โดยไม่ให้เธอรู้ว่าเรารู้สึกแบบไหน เรารู้นะว่าเราทั้งสองคนเกิดมาเพื่อคู่กัน แต่ปัญหาหลักๆของเราเลยก็คือ เราเป็นคนที่เชื่อใจอะไรใครยากมาก เรารู้นะว่าเธอจริงใจกับเรา แต่สิ่งที่เราไม่เชื่อมั่นเลยคือตัวเราเองต่างหาก เหมือนกับที่เราบอกเธอไปอะ ว่าเราคิดว่าเราจะ move on จากเธอได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงแค่ตรงนี้ แต่สุดท้ายเราก็ทำไม่ได้อยู่ดี มันก็วนกลับมาตรงที่ว่าเราอยากเจอเธอมากๆ อยากเจอเธอแบบจริงๆจังๆเลย เราอยากให้ความสัมพันธ์ของเรามันไปต่อได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่ความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ มันต้องเริ่มต้นจากการที่เราเอง เราต้องไปจัดการกับปัญหาส่วนตัวของเรา ไปเยียวยาตัวเองให้มันหายดี แล้วจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้น แล้วเราคงไม่เอาเธอเป็นที่รองรับอารมณ์ของเราอีก ทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเรา มันคงจะดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะ แต่เราอยากจะบอกเธอว่า เราพยายาม move on จากเธอแล้ว แต่เราทำไม่ได้จริงๆ ว้าว โอเคนะคะ ดูเหมือนว่ามีคนแอบชอบคุณแล้วล่ะ นะเขาอาจจะบอกว่าเป็นเพื่อนกัน แต่แอบชอบคุณโดยที่คุณก็ และแค่ระคายมาบ้างว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเขาชอบหรือไม่ แต่จากหน้าไพ่นะคะ ชอบและชอบมากด้วย ชอบมานานแล้วด้วยนะคะ ถ้าไม่นานมันคงไม่พัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่ลึกขนาดนี้จนเขาต้องวิ่งหนีตัวเองหรอกเนาะ ดังนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะไปเจออะไรมาก็ตาม ใจดีกับเขาเยอะๆ เพราะเท่าที่ดูพลังงานของเขาแบบ ไปโดนนู่นโดนนี่มาเยอะมาก พยายามใจดีกับเขาเยอะๆนะคะ นะ แต่ระหว่างนี้คุณก็ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตไปจัดแจงจัดแจงชีวิตของเขาก่อน ตัวคุณเองคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงด้วยเนาะ โอเค เราคิดว่าเอาประมาณนี้กำลังดี เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแล้วทำให้คุณปวดหัว เพราะว่าเท่าที่ดูพลังงานมันก็เครียดมากพอสมควรแล้ว แล้วสิ่งที่คุณไปเจอมา แล้วสิ่งที่เขาไปเจอมามันก็ค่อนข้างหนักพอสมควรอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเดี๋ยวเวลาก็จะค่อยช่วยเอ่อช่วยฮีลให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเองแล้ว ถึงเวลาถึงเวลานั้นเราคิดว่าคนคนนี้คงไม่ไปไหน เพราะเหมือนกับที่เขาบอกคือเขาก็พยายามแล้วนะคะ แต่เขา move on จากคุณไม่ได้จริงๆ ดังนั้นก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ ระหว่างนี้คุณก็ไปทำอะไรไม่ได้อยู่ดี สิ่งที่คุณทำได้คือคุณต้องทำให้ตัวเองมีความสุขอย่าไปทุกข์ตามเขาแค่นั้นก็พอ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขพลังงานที่คุณส่งออกไปให้เขา มันก็เป็นพลังงานบวกๆ ดังนั้นเราคิดว่าตัวเขาเองเขาน่าจะโอเคด้วยนะคะ โอเคนะคะทุกคน สำหรับตรงนี้เราคิดว่ามันโอเคมากๆแล้ว ดังนั้นแล้ว ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ อยู่ด้วยสิ่งต่างๆที่เป็นพลังบวก อย่าเอาพลังลบๆมาพ่นใส่กันเนาะ โอเค ถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ลิ้นเราเริ่มพันกันแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวยังไงเจอคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนๆ ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปคนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ